จับประเด็นในแต่ละครั้งมาสรุปเป็นองค์ความรู้
เก็บประเด็นที่เราคิดว่าจะเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
ผู้บันทึกข้อมูลจับประเด็นใจความสำคัญ
บทบาทของ Note Taker เป็นผู้เก็บประเด็นน่าสนใจแล้วก็มันมีประโยชน์สูงสุดค่ะ
การที่คุณครูสามารถกระตุ้นอารมณ์เป็นบวกต่อการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมันไปสนับสนุนกระบวนการคิด
เป้าหมายของเราต้องการเปลี่ยนอะไรต้องการให้มันไปถึงไหน
ในการจับประเด็นสำคัญคือต้องจับประเด็นโดยไม่ตีความ ประเด็นไหนที่น่าสนใจและฉุกคิดแล้วก็บันทึกไว้
การจับประเด็นสื่อสารองค์ความรู้ของ PLC นะคะ การเป็น Note Taker ไม่สามารถเอาความคิดตัวเองลงไปได้ อย่าใส่ความคิดตัวเองเข้าไปค่ะ ก็คือ จับแต่ละจุดที่สำคัญ เพื่อที่จะสื่อสารออกไปสรุปเป็นใจความสำคัญได้
ค่อนข้างที่จะทำงานหนักพอๆกันกับ ฝ่ายวิชาการเลยทีเดียว เพราะว่าต้องมีการประสานงานกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
การเตรียมตัวนะคะก่อนที่จะมีวง PLC ก็จะไปศึกษาข้อมูลของคุณครูต้นเรื่อง คุณครูต้นเรื่องในเวทีนี้เล่าเรื่องอะไรท่านผู้เชี่ยวชาญหรือท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะในครั้งนี้คือใคร
พอได้ครูต้นเรื่องมาทีมงานวิชาการก็จะมีการประชุมกับครูต้นเรื่อง เราก็เริ่มโน้ตตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าครูต้นเรื่องอยากที่จะสื่อสารอะไร แล้วทีมวิชาการต้องการจะสื่อสารอะไรในเวที เสร็จแล้วเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยค่ะให้ทีมวิชาการต่อ แล้วก็มาเป็นการซ้อมย่อยในโรงเรียนก่อนเนี่ยค่ะ ตรงนั้นพยายามเก็บประเด็นของครูต้นเรื่องนะคะ ที่เขาพูด แล้วก็โน้ตส่วนที่เกี่ยวกับข้อเพิ่มเติมของในทีมว่าเราต้องเพิ่มเติมอะไร เสร็จแล้วเวทีจริงแล้วก็พี่ที่เป็นโน้ตคู่อีกคนหนึ่งเลยค่ะ เอาโน้ตที่พี่เขาโน้ตไว้มาเติมกันอย่างเงี้ยค่ะ มาแลกเปลี่ยนกันด้วย
ก็จะมีผู้ช่วย note taker นะคะเพื่อที่จะส่งประเด็นให้กัน เพื่อที่วงมันจะได้ลื่นไหลไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ติดขัด
นี่ค่ะก็คือการจัดการเรียนการสอน 5 ขั้นตอน
บางทีเราเจออะไรที่น่าสนใจโน้ตที่น่าสนใจแล้วก็ส่งไปให้ฟาดูน่าสนใจน่าเรียนรู้แล้วก็ไปช้อนคำถามต่อค่ะ
แล้วถ้าไหนสำคัญสุดๆเราก็จะชูแบบให้มันเด่นด้วยตัวหนังสือหรือว่าด้วยสีให้กลุ่มอะค่ะ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าประเด็นนั้นนะค่อนข้างที่จะสำคัญ
ให้นักโค้ชอะค่ะเขาจะ
ตอนช่วงท้ายของเวที นำเสนอข้อมูลที่ได้ทั้งหมดในเวที ว่าครูต้นเรื่องพูดอะไรบ้าง แล้วสรุปประเด็นที่เวทีจะเอาไปใช้ต่อได้นะคะ แล้วก็สรุปประเด็นที่ผู้ทรงคุณวุฒิอะค่ะคอมเมนต์เล่ามาหรือว่าให้คำแนะนำเนี่ยค่ะ
การที่โน้ตมาสรุปในตอนท้ายในประเด็นสำคัญยิ่งถ้าสรุปกระบวนการประเด็นข้อเสนอแนะที่ผู้ทรงคุณวุฒิเติมให้เนี่ยค่ะด้วยเวลาท่านอาจจะพูดเร็วบางทีอาจจะทับศัพท์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูบางท่านที่เพิ่งเข้ามาก็อาจจะยังฟังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะการที่มีโน้ตมารีเช็คให้อีกรอบนึงมันจะเป็นประโยชน์มากๆ
การเผยแพร่ความรู้นะคะ ก็คือคลิปวิดีโอครูต้นเรื่อง การ stream ในการซูมแต่ละครั้งเราจะไม่ลบค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube โรงเรียน ผลตอบรับยอดวิวก็เยอะอยู่ค่ะ โฆษณาเข้ามาแสดงว่ายอดวิวเราก็สูงพอสมควร
มันมีประโยชน์กับเรานะคะ เหมือนสร้างชุมชนออนไลน์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ลดทั้งระยะเวลา ลดทั้งการเดินทาง ลดทั้งค่าใช้จ่าย ก็เป็นโอกาสง่ายขึ้นที่เราจะได้แลกเปลี่ยนกัน มันจะเป็นมุมมองที่คนนอกมองเข้ามาจากการทำงานของเราอะค่ะ เราก็จะได้รับคอมเมนต์เนี้ยเพื่อไปใช้ต่อด้วย
การประเมินเพื่อมอบอำนาจอันนี้เป็นศาสตร์และศิลปะของคนเป็นครู นะที่ทำหน้าที่โค้ช
การไปใช้ในห้องเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยสรุปองค์ความรู้ใหญ่ ๆ ก่อน แล้วเข้าไปสู่เรื่องเล็กๆ จับประเด็นได้ว่า เอ๊ะสิ่งที่เรียนมาวันนี้เราเรียนอะไรไม่ใช่ว่าเรียนกว้างๆแล้ว เราไม่ได้อะไรเลย
คุณครูเอาไปต่อยอดในชั้นเรียนของตนเองค่ะ เพราะว่าป.3 เขาจะมีการเขียนเรื่องจากภาพด้วยจากประเด็นสำคัญจากเรื่องที่อ่าน ตัวนี้ก็จะเป็นการเอาไปฝึกให้เด็กเขารู้จักจับใจความสำคัญของเรื่อง อันนี้ก็เป็นประโยชน์ในห้องเรียน